กลัวบางมากเลยกนโคทุกคนโเคท t กคนโอเคทุก i t โอเ i ทุกคนโุกคนโอ n คทกคนโอเคทุก y นอเคทุก่นเคทนโเคทกคนโเคทนคุกเคกเนเเวเทกันว่ามันคอออ t o o You want to off? want finish this me เห็นไหมคะข้างหลังเห็นกันไหมคะพยายามแล้วจะ่ลอมตัวเป็น LED ละ My My drawing skills is really bad so I'll try my best เราเราส่งกำลังใจให้เขาได้เอาคอนเส็กต์ดีหน่อยเจนส์ขอบอก it's okay it's uh, okay fighting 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 it's okay yes it's okay thank you <laughs> I'm so nervous <laughs> คุณลูก้าตั้งใจว่าอันนี้ให้กับลูคคับทุกคนเลยนะคะตอนนี้น้าข้างล่างอ่ะพูดจะมาอยู่คำเดียวว่าคิวโซคิว it's okay how do you say how do you say c Narak? <laughs> yes. Narak? Yes. Is it good? <laughs> Is, <laughs> it, it's good. It's good. It's good. Oh my god, you guys have. You guys look really mad. Oh my god. <laughs> okay, don't worry. I got it. I'm going to make you look beautiful. Look out, boys. You got so I love you. It's ตัวเองสอนสอนคุณรูก้าถามคำนี้แต่ว่าน่ารักไหมครับดีกว่าเออแบบตัวเนี้ยน่ารักไหมครับยอะไรเงี้ย okay. uh, คุรูกา้า while you're drawing we just have like uh you know like a short sentence for you like in a Thai sentence like uh, huh. uh okay uh น่ารักไหมครับ it means like uh is this cute น่ารักน่ารัก,รกไหมครับ yes yeah. ไม่ครับเห็นไหมฉันเอาใจพวกเธอสุดๆนะตอนนี้เริ่มลงสีแล้วนะฮะเราเห็นชุกโปรเซสการวาดรูปเลยฮะตอนนี้เรียกได้ว่าตอนนี้การใช้คู่สีก็คืออัจฉริยะนะฮะเราต้องพูดคำนี้เลยเก่งมากอันนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าเขาว่าอะไรอ่า อยากอยากดูตอนคอมพลีทโอ้โหถ้าเป็นคนไทยก็อารอลเล่งนะโอเค there we go alright it's it's it looking a little better no no it's looking very nice they're saying oh really yes ใช่ไหมคะ บอกว่าอันนี้เับนี่มันคือเป็นอย่างว่าไม่เสร็จนะเดี๋ยวมันจะมีเวอร์ชั่นฟินิชให้ดู mm hmm. อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอดใจรอดูว่าเขาจะเอ้ยเป็นแบบไหนนะเพิ่อมอะไรให้หรือเปล่านะใช่นะใช่เช่ว่ารอได้แน่นอนสี่ทุ่มก็รอแหละใช่บอกว่านนี้ทุอคือมาแบบเป็นสามมิติเลยนะ <laughs> ใช่ทำเ,เป็นสามมิติทำเปนโมชั่นยขยับได้ Oh my god! my โ h ้ t เขาต้องล i กส o ดเข o จะทำอะ o ร So, this is for the Loot Cubs, okay? I, I drew you guys. I tried my best with a mouse. But here's for the, uh, here's for Thailand. I'll try my best, okay? I'll try and make the flag. You know, I wanna, I wanna try and like ride in Thai too, but I've never really tried it as well. เขียนประโยคภาษาไทยให้ลูกค้าทุกคนแต่ว่าครั้งแรกนะคะอาจจะแบบใช้เวลานิดนึนงได้จะใช้เวลาทังชีวิตก็ได้รอได้เฮ้ย you you want me to you want me to try นี oh ่ yes yes อ๋อก็ว่าอยู่ว่าทำไมมีสีแดงอยู่ตรงนั้นอ๋อเป็นธงชาติโอเค โอเคฮิวี้ก็โอเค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 

Ah, uh, how's that? No, okay, good, nice! Okay. Yes, yes, halfway, halfway. half bad. Don't stop, and not stop. This is hard, this is hard, this is hard. Oh, okay, hold on, give me a sec. Okay. Okay. No, I can do better, I can do better than that. Do better than that? <laughs> uh, that? Yes, oh, okay, okay, okay. Okay, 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 okay. okay, okay. God, this is really difficult. Ah. Okay, the last one, last one. Last one, last one. Last one, last one, last one. คำว่ารักนะครับที่สู้สุดใจที่สุดในชีวิตแล้ววันนี้นะฮะสุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลยครับสุดยอดมากเลยนะครับอ่าโอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับในอันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม่ะ uh, Yes is this is done right Luca? YesI believe soOkayYou yes. I I want me to draw something, okay. something else? Okay. เรียบร้อย okay. แล้วนะ uh, ทุกคนชอบไหมสวยไหม บอกขาเลยดิจุดงให้ทุกคนเลยไปริบูด It's very beautiful they said Oh thank <Okay. S 3> you เก่งมาก t h a s o <so> much นะโอเคก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวให้ให้ทุกคนถ่ายรูปไปนะอ่าถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไว้นะเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อย Yes okay the lookups a taking this picture like to keep it as a memory oh, Okay Yes แต่เราเอาหัวลงปเลยโอเค Let me just move a little bit here โอเค you you stay can fine fine it's it's there คือความพีคเลยว่ามาเฟียเทมากวาลูปสุดขิ้วเป็นคอมเปตแบบเป็นคอมบายที่ดีมากๆอ่ะอ่ะโอเคนะคะอ่ะโอเคโอเคนะครับอ่ะมาถึงโชคสุดท้ายของกิจกรรมกันแล้วครับน้องเอมได้เลยค่ะอ่ะทีนี้ขออนุญาตลุกแป๊บหนึ่ง จะย,ยืดยงทีิหน่อ,อยแต่แบบอยากให้ทุกคนฝั่งนี้ได้เห็นนะคะกระดูกเข่าเลื่อนหมดโอเคค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายนะอยากจะให้คุณลูก้าเนี่ยค่ะได้แชร์ความรู้สึกให้พวกเราได้ฟังนิดนึงว่าวันนี้ที่มาพบปะกับลูกค้าชาวไทยรู้สึกไงบ้างรู้สึก,สกยังไงบ้างโอเคโอเคคุณลูก้า so again thank you for the drawing t h e r y very happy it's very beautiful yes so here is thanks so much so here is the last session yeah of this activity So, just would like to ask, like, can you please share your uh, like feelings? Like, how do you feel meeting your Thai Lu cops here for the first time? You know, at at the beginning, I saw how many people there was in here, and I, I got I was a little nervous. But you guys made me feel very comfortable, very, you know, at home. so yeah I love I love to I love I love being here thank you so much for having me And thank you for waiting today too okay thank you thank you thank you for joining us today thank you <Okay. S 1> yeah it was great yes it's very great ก็คุณลูก้าบอกว่าจริงๆเนี่ยคือตอนแรกที่เปิดสกรีนมารู้สึกว่าแบบเจอคนเยอะมากเลยตื่นเต้นมากนะคะแบบ ื่นเต้นมากจริงๆแต่ว่าเหมือนพอแบบดําเนินการไปสัาพัอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าค่อนข้างสบายใจมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนตรงนี้เหมือนแบบเหมือนเป็นเซฟโซนให้เขาอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบฟิลเหมือนอยู่บ้านเหมือนอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็จริงๆรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะก็เป็นเหมือนกิจกรรมที่ดีมากๆก็ขอบคุณแฟนๆลูกคัสทุกคนด้วยนะคะค่ะขอบคุณเช่นกรรันค่ะขอบคุณเช่นกันนะครับอ่ะ สุดท้ายอะไรหรอ Are you writing something? อะไรแว๊บๆอ่ะอ๋อ n นอะอะอ๋สุดท้ายอยากให้คุณลูก้าพูดประโยคไทยสุดท้าย,ท,าย,ท,ายทิ้งทวนกับแฟนๆชวาวไทยในวันนี้สักหนึ่งประโยคแล้วกันครับโอเค so lastly can you please say the Thai sentence that you have learned today like like to say goodbye to your Thai Lukas here The Thai sentence? The Thai sentence? Yes, yes. Maybe to describe you. What mm. are you. Okay, I'll, to, I'll try. Mafia. Uh, Mafia Rai right, Rai. Right. You know? Yes, yes. Pom Pen, right? Yeah, yeah, you have. You have Pom that. Pen Mafia Rai right, Rai. Right. <laughs> I know that one. Right, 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 right. No, the, Pom right. right. Pen. Mafia, right, right. Oh, Pompeian mafia, right, right. Ah. Right, right. But I'm just going to say that it's right. But even you're evil mafia, we all still love you. Oh, thank you. <laughs> โ <Thank> อเค okay. <c oughs> สุดท้ายครับก็เห <c oughs> มือนเดิมนะครับขออ,ญญนะขออนุญาตนะขออนุญาตนะคะแฟนๆทุกคนก็เป็นตัวแทนแล้วกันเนาะนะครับก็เมื่อกี้ชุดคิดเล่นเหมือนกันคุณลูก้าบอกว่าอันนี้พวกเราเป็นเซฟโซนถูกไหมเ <c oughs> ช่นกันนะครับคุณลูก้าก็เปรียบเสมือนเซฟโซนใช่ไหมทุกคนเปรียบเสมือนเซฟโซนของทุกคนเหมือนกันบางทีแบบว่าบางคนก็เหงาเนาะเศร้าแบบไม่รู้จะมีใครเป็นที่พึ่งทางใจก็ เรียกได้ว่าคุณลูก้าก็เป็นเหมือนแสงสว่างแหละนะครับที่จะให้พวกเราพักพิงจิตใจก็ขอบคุณมากๆที่เป็นความอบอุ่นให้กับพวกเราด้วยยากเลยทีนี้โอเค so yeah like on behalf of all Thai Lukas here just now that you have mentioned that like uh first you see many people and then you are very nervous but then like you you feel that like okay like being here is now comfortable because you are with your lookups here so the same as us you are like oh uh -huh. uh, yeah yes you are just like our safe stone. like whenever you're sad or depressed lonely yes so like when we watch you and we see you it's very like you know heartwarming we are very happy yes it's like we have a friend yes so again thank you uh -huh. for joining us today it's very oh thank very, you very happy to have you here yes that means a lot to me thank you so much I, I would not have this opportunity if it weren't for you guys thank you okay so thai i not am not sure if you can like make yourself a little bit like bigger so so that like we can have a group photo session uh, Oh, would you like me to take the, the drawing uh, screen de, de, away or, de, or keep oh, it? Oh, you you keep it? You they said like you could keep it here, but it's just like make yourself bigger? Yes. Make myself bigger. Oh. Oh, yes. Together together beside the... How, the drawing. how how big like this? Big? <laughs> ซึ่งคิดว่ามันมุกนีจริงๆและเอาไหมหรือเอาอย่งอีอ่อาให่หญ่อย่โอเคโอเไหมออเคโอเคเอเคอเคโอเคโอเคอเคโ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 อเอเคโอเคโอเคโอคโอเอเคโอเอเเอออเคโอเคโอเคโเคโอเอเคโอเอเคโอเคโอเคโอ เราต้องถ่ายรูปหันไปตรงนู้นถูกไหมใช่ใช่เราต้องถ่ายให้เห็นคุณลูก้าด้วยทุกสาวผู้สาวผูุ้่มเราหันหลังครับกลับหันแล้วอย่าเอาคุณลูก้าเป็นแบงคอุ้ยเขาทอดอันนี้อ้อจริทุกคนกำลังกันหลังห่นแล้วก็พุ่งมาเอ็นดูอ่ะโซเซ็กซี่โซเซ็กซี่โอ้โหเซ็กซี่บอยโซเซ็กซี่โอเคได้ไหมมีอาร์เซ็กซี่บอย <laughs> มาเดาทุกคนเราชูโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดทะเลดาวกันหน่อยดีกว่าอ่า Okay so we are getting ready for the group photo session. Okay. Yes. Okay. หรือใครมีแบบแท่งไฟอะไรชูดได้เลยนะลูกอ่า <laughs> <laughs> อุ้ย,ยดิิมไฟด้วย <laughs> ขอบพระคุณค่ะ <laughs> <laughs> โอเคนะ ภาพนิ่งก่อนนะภาพนิน่งนะไหนตากล้องทีมงานเราชูมือหน่อยได้ไหมครับนั่นไงอันนั้นใช่ไหมอ่ะเสื้อเหลืองนะภาพนิ่งนะครับทุกคน <g> เดี๋ยวนะ <c oughs> เราต้องพูดคำว่า <c oughs> อะไรนะฮอกใช่ไหมลูกถ้าถ okay. <okay. S 1> ้าิพีโอจีนะโอเคถ้าถ้าพูดผิดขอโทษนะโอเคนะโอเคนะโอเคไออยู okay นะ่ไหนดิจี two one อันนี้คือภาพนิ่งเป็นภาพที่พี่มีเสียง This is a photo โอเคไหมโอเคไหมทีมงานพอยด์ตึ้น again please again please อ่าอีกรอบอีกรอบ one more okay check กอเค้ okay check กับฟอโต้นะโอเค่ o k one more one two three ภาพนิ่งที่มีเสียงโอเคต่อไป the last เป็นวิดีโออ่าวิดีโอนะคะ โอเคมันเดมนะเราพูดประโยคเดิมอันนี้เราชูไม้ชูมืออะไรสั้นๆได้นะอ่าโอเค The แต่ next <Okay. S 1> one will be video, o k a y you you can move yourself Luca yeah Oh, what do you mean s i uh, the the next one will be video you can move video shot you can move <laughs> น,น,น่ารักมากเลยอ่ะอ่ะทุกคนโอเคไหมครับโอเคนะอาหารกลับมาอาหารกลับมาขอบคุณนะคะ Thank you Luca ขอบคุณนะคะ No you No thank you อ่หาสุดท้ายทุกคนเราโบกมือลานหน่อยบ๊ายบาย โอเคนะครับ uh, uh. แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยอเดีล้วเดี๋ยว,ยว,ยวขอให้นั่งตัวนี้แป๊บเดียววันนี้สุดยอดมากค่าขัดคนนี้ไปพี่คงจะตายแน่นอนขอเสียปรบมือกับราบสาวคนเก่งเราด้วย uh huh. ยยขอบคุณใจโยมากๆขอบคุณใจโยมากๆขอบขอบคุณที่คอยช่วยเหลือพวกเรา<ช>มาตลอดนะครับขอบคุณมา,มากๆขอบคุณมา,มากๆจริงๆ